ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐนะคะมีการเผยแพร่ข้อความแรกในบัญชีผู้ใช้ Facebook และ YouTube อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่บัญชีของเขาได้รับอนุญาตให้ใช้งานได้ โดยทรัมป์ห่างหายไปเป็นเวลามากกว่า สอง ปี จากคำสั่งปิดกั้นของทั้งสองแพลตฟอร์มออนไลน์ เนื่องจากมีเหตุการณ์ความวุ่นวายที่อาคารรัฐสภาของสหรัฐค่ะ โดยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะก็มีการเขียนข้อความประกาศใน YouTube ค่ะ บอกว่าผมกลับมาแล้วด้วยภาษาอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ I'm back พร้อมวิดีโอความยาว สิบสอง วินาทีนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการกล่าวปราศรัย ตอนที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบหก โดยทรัมป์กล่าวด้วยนะคะว่าต้องขอโทษด้วยที่ทำให้รอนาน พอดีมีธุระยุ่งวุ่นวายค่ะ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ในวัย เจ็ดสิบหก ปีนะคะกำลังเสนอตัวที่จะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในนามพรรครีพับลิกันอีกครั้ง ก่อนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเผยแพร่หรือว่าเขียนข้อความใดๆใน Facebook ของเขาที่มีผู้ติดตาม สามสิบสี่ ล้านคน และใน YouTube ที่มีผู้ติดตามเป็นสมาชิก สองล้านหกแสนคนค่ะ ซึ่งทั้งสองแพลตฟอร์มปิดกั้นนายทรัมป์เพียงไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายในอาคารรัฐสภา ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับบรรดาฝูงชนที่สนับสนุนอดีตทรัมป์นะคะ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ก็พยายามที่จะขัดขวางการรับรองผลการเลือกตั้งที่เขาพ่ายแพ้ต่อนายโจไบเดน และบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภา โดยทรัมป์ถูกห้ามใช้งานเนื่องจากเขาโพสต์ข้อความที่ทั้งสองแพลตฟอร์มออนไลน์ ระบุว่าเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบ กระทั่งล่าสุด YouTube นะคะ ก็มีการคืนบัญชีผู้ใช้ให้เขาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ แล้วก็ระบุว่าตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปช่องโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์เจทรัมป์นะคะ ก็จะไม่ถูกปิดกั้นอีกต่อไปค่ะ
Starts right.